สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โค้ชวินนะคะ ก็จะมาแบ่งปันในเรื่องของการดึงดูดบ้านค่ะ อันนี้คือบ้านในฝันนะคะ ทุกคนของพี่นิดเองค่ะ แล้วก็ของทุกคนนะคะ ที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเองนะ พี่ก็เลยไปหาภาพมาให้ดู เรามาแบ่งปันในเรื่องของกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ ใช้วิธีเดียวกันเหมือนกับดึงดูดมาม่าเลยค่ะนะทุกคนอันดับแรกค่ะ วันนี้สมมติว่าเราอยู่ห้องเช่าใช่ไหม
สมมติว่าวันนี้เพื่อนๆอยู่ห้องเช่าใช่ไหม เพื่อนๆอาจจะเคยปลูกฝัง จากคนนั้นคนนี้มาว่า คนอย่างเราเนี่ยไม่สามารถมีบ้านเป็นของตัวเองได้หรอก หรือแม้กระทั่ง คุณอาจจะไปเสพข่าวลบๆเกี่ยวกับอยู่บ้านแล้วเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ คุณก็เลยไม่อยากมีบ้านค่ะ แต่ทีนี้พี่จะมาปลดล็อกของคุณเหมือนพี่เสกมาม่าได้เลยค่ะนะคะ ให้เราค่ะ อธิษฐานจิตแบบนี้กับห้องเช่าที่เราอยู่นะ ทุกครั้งที่เราไปทำบุญมาแบ่งบุญ โดยการที่เราขอบคุณห้องเช่านะ รักนะ ขอบคุณห้องเช่าเนี้ยที่จะส่งให้เราไปมีบ้านเดี่ยวเป็นของตัวเอง ขอบคุณห้องเช่าเนี้ยที่ทำให้เรามีเงินเหลือเก็บ เอาไว้สร้างบ้านเป็นของตัวเอง หรือซื้อบ้านเงินสด แล้วก็ให้เราขอบคุณบ้านในอนาคตค่ะ ขอบคุณบ้านนะ ฉันรักเธอนะ อยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุข ค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทอง ขอบคุณช่อง YouTube ที่จะทำให้เรามีเงินสด สร้างบ้านเป็นของตัวเอง ขอบคุณ โฆษณาทุกโฆษณาที่เข้าคลิปของเรา สมมุติว่าวันนี้เพื่อนๆทำอาชีพอะไรอยู่ก็ช่าง แต่สมมติว่าคุณจะตัดสินใจที่จะมาทำยูทูบเบอร์ใช่ไหมคะ เราก็คิดฝันไปเลยว่าการทำ YouTube ในครั้งนี้ ภายใน1ปีเนี้ยฉันจะทำให้สำเร็จให้ได้ ฉันจะหาเงินจากการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเพื่อจะมาสร้าง เป็นของตัวเองให้ได้ หรือแม้กระทั่งเราจะเข้ามาขายของออนไลน์นะ หาเงิน 300,000 เหรอ สร้างบ้านหนึ่งหลังได้ 300,000 ฉันทำได้สิ ฉันหาได้ ค่อนข้างว่าเพื่อนๆต้องใช้ความรู้สึกที่ว่าตัวเองได้แล้วอ่ะ ตัวเองมีบ้านแบบนี้เรียบร้อยแล้ว มีเงินสร้างบ้านเงินสดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลงมือ เพื่อนๆต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเรามีความรู้ความสามารถมากพอที่จะหาเงินซื้อบ้านเป็นของตัวเองได้ค่ะ แล้วเราก็หาเงินสร้างบ้าน
ให้เรามีความเชื่อมั่นเชื่อใจตัวเองว่าเราจะเก็บเงินสร้างบ้านเป็นของตัวเองให้ได้สักวันหนึ่งค่ะ แต่แทนที่ว่าเมื่อไหร่จะได้วะ ให้เรารู้สึกว่าเราได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ให้เราอธิษฐานกับจักรวาลไว้ว่า ลูกต้องการบ้านหนึ่งหลัง ภายใน 1-3 เดือนนี้ ได้ที่ได้บ้าน มาฟรีๆ จากกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล ถ้าหากลูกทำได้ลูกจะช่วยเหลือผู้คน และที่เหลือเราก็ไปหาเงินค่ะ เก็บเงินแล้วก็ไปสร้างบ้านค่ะนะ แทนที่เราจะรู้สึกว่าเรามีความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าคนอย่างเรานี่หรอจะหาเงินสร้างบ้านได้ ก็ให้เราซื้อบ้านได้ให้เรารู้สึกไปเลยว่าเราได้แล้ว เราเชื่อเถอะว่าถ้าเราหาเงินแสนได้อะ ถ้าเราหาเงินแสนเงินล้านต่อเดือนได้เรามีเงินเรามีบ้านเป็นของตัวเองได้แน่นอนคำโปรแกรมจิตนะคะ ของพระศรีวลีค่ะ ค้าขายร่ำรวยหนูขอมีเงิน ซื้อที่ซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ง่ายๆสบายๆ มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ มากกว่า หลักล้านขึ้นไปเราก็โปรแกรมจิตแล้วก็ลงมือทำแล้วก็หาทางหาที่สำคัญหนึ่งเลยเวลาเราอยู่ห้องเช่าค่ะหนึ่งเลยทำบุญมาแบ่งบุญให้เจ้าที่เจ้าทาง ไม่เสียงดังไม่ร้องไห้ไม่เสียใจไม่โกรธโมโหด่าห้องคนสำเร็จกราบห้องเช่าเลยค่ะกราบห้องเช่านี้ที่ให้เราอยู่แล้วได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเก็บเหลือเก็บเยอะขึ้นแล้วทำให้เราไปมีบ้านเป็นของตัวเองเชื่อหรือไม่เขาจะให้เราให้อะไรเหรอพี่นิดดีไม่ดีอาจจะออก30นะเพื่อนๆ นะพ่อพี่แต่โปรแกรมจิตอะไรออกเลขนั้นตลอดนะคะเดี๋ยวมาเล่าเวลาที่พี่นิดปากบอกว่าขอบคุณบอกรักอะไรอ่ะ หวยออกตลอดเลย207เนี่ยเห็นไหมงวดที่แล้วมันก็ออก นะเราก็ไม่ได้เอะใจ30เนี่ยเลขอะไรก็ช่างแม้กระทั่งเบอร์ห้องที่พี่ไปขอบคุณบอกรักไว้แม้กระทั่งทะเบียนรถค่ะหวยออกตลอดไม่มีไม่ออกเนี่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณหวย30นะพี่น้อง <laughs> รักนะออกเลยเด้อ30พี่น้องเอ้ยซื้อทิมไว้ก็นะ เพื่อนๆต้องไปเรียนรู้กฎแรงดึงดูดอีกทีนะคะนี่ก็พี่นิดก็แค่มาแบ่งปันให้ผู้คนเปลี่ยนความคิดใหม่แล้วทุกคนจะได้มีบ้านเป็นของตัวเองค่ะนิดขอขอบคุณโฆษณาทุกโฆษณาที่จะเข้าคลิปของนิดขอขอบคุณช่อง YouTube ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะที่มากดติดตามให้ทั้งสาธารณะและก็ใน Facebook ค่ะขอบคุณที่ทำให้พี่นิดมีคนกดติดตามมีรายได้จาก